ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เรากำลังคุยกันเรื่องบันทึกการไปบรรยาย ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ผมเล่าให้ท่านฟังมาจนกระทั่งถึง เรื่องที่บรรยายอยู่บนเวทีเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ปุ๋ย ในนาข้าว นะฮะว่าข้าวใน กลุ่มไหนต้องใส่อย่างไร แล้วก็ลงท้ายว่าการใส่ปุ๋ยให้ถูกวิธีนั้นเราก็ควรจะตรวจดินซะก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าเรามีต้นทุนของ จำนวนธาตุอาหารอยู่เท่าไหร่และเราจะต้องเติมเท่าไหร่สรุปว่า เราจะใช้ปุ๋ยอย่างประหยัด และก็เกิดประโยชน์นะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการครับ ทีนี้หลังจากที่ผมบรรยายไปประมาณสัก2 ชั่วโมง นะ ผมก็ใช้เวลาที่เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมง ในการ ที่จะฉายภาพ เรื่องของโรคแมลงศัตรูในนาข้าว ให้กับผู้ที่มาร่วม รับฟังประมาณ800กว่าคนเนี่ยนะฮะได้เห็นภาพอันเนื่องจากว่า ตอนบ่ายผมจะต้องอภิปรายเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคแมลงศัตรูข้าวที่ส่งผลกระทบ ต่อผลผลิตข้าวและเราจะป้องกัน แล้วก็การใช้ การป้องกันกำจัดกันด้วยวิธีไหนอย่างไรบ้าง นะครับ ก็ ฉายภาพให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นปัญหาศัตรูสำคัญสำคัญ ซึ่งผมก็ขออนุญาตหยิบยก เอามาเล่าให้ท่านฟังเฉพาะบอกชื่อไปกันแล้วกันแต่ท่านก็คงไม่เห็นภาพ นะครับ ก็คือ ปัญหาแมลงศัตรูในนาข้าวส่วนใหญ่นั้น ก็จะมีเพลี้ยไฟ ซึ่งเป็นแมลงที่ระบาด ในช่วงที่ข้าวยังต้นเล็ก เราก็จะเห็นว่าปลายใบข้าวเนี่ยมันก็จะแห้ง นะครับ นอกจากนั้น นอกจากเพลี้ยไฟซึ่งเป็นตัวสำคัญแล้ว หนอน ที่สำคัญ ก็คือหนอนกอข้าว ซึ่งหนอนกอข้าวที่ผมฉายให้ดูนั้นก็มีด้วยกัน4ชนิด นะหนอนกอสีครีมหนอนกอแถบลายหนอนกอสีชมพูอะไรต่างๆเนี่ย นะครับก็ ชี้ให้ดูถึงหนอนกอหนอนกอมันทำอะไร เวลามันไปเจาะในขณะที่ข้าวกำลังแตกกอ นะยอดข้าวจะแห้ง แต่ถ้าไปเจาะไอตอนที่ข้าวออกรวงรวงข้าวจะขาวโพลนเลย อันนั้นก็คือหนอนกอนะครับ และในยุคหลังๆเนี่ยหนอนตัวสำคัญอีกตัวก็คือหนอนม้วนใบข้าว แล้วก็หนอนห่อใบข้าว ซึ่งหนอนม้วนใบข้าวหนอนห่อใบข้าวเนี่ยนะครับ ส่วนมาก พี่น้องก็จะ มาปราบเอาเมื่อเห็นใบข้าวมันขาวไปแล้วเพราะว่ามันกัดแทะ ที่จริงเวลามันเริ่มจะทำลายเนี่ยมันจะ ถักใย แล้วก็เอาใบข้าวมาหุ้มตัวมันฉะนั้นถ้าหากว่าเห็นใบข้าวไม่แผ่ นะฮะแน่นอนมีหนอนอยู่ข้างในมันถ้าจะป้องกันกำจัดต้องป้องกันตั้งแต่ตอนนั้น นะฮะแต่ว่าผมเล่าให้ฟังว่าผมฉายให้ดูอะไรบ้างนะครับ หนอนห่อใบข้าวหนอนม้วนใบข้าว นะครับเพลี้ย ก็มีเพลี้ยจักจั่นสีเขียว นะครับซึ่งนำโรคใบสีส้มเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลซึ่ง นอกจากเพลี้ยจะดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วมันก็นำโรคใบหงิกหรือโรคจู นะ ที่ทำให้ข้าวเนี่ยไม่ออกรวงหรือออกรวงแล้วรวงก็ไม่โผล่ ก็ยังมีเพลี้ยจักจั่นปีกลายหยัก นะครับที่ทำลาย นะมีแมลงบัว ที่ทำให้ข้าวเนี่ยนะเป็นหลอดนะเหมือนหลอดหอมเลย นะครับแล้วก็มีแมลงสิงซึ่งมาดูดกินน้ำเลี้ยง จาก ข้าวระยะเป็นน้ำนม ก็จะทำให้ข้าวนั้นเมล็ดลีบ นะครับแล้วก็มีพวกแมลงอื่นๆอีกหลายตัวเอาเป็นว่าผม เล่าให้ท่านฟัง เท่านี้ว่าสรุปว่าฉายให้ดู ภาพว่ามีแมลงอะไรบ้างนะครับที่มารบกวน นะในนาข้าว นอกจากแมลงที่ฉายไปแล้ว ผมก็ฉายให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของ โรคของข้าวนะฮะ โรคข้าวที่ ฉายให้ดูเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่โรคไหม้ นะซึ่งเกิดได้ทั้งระยะ ข้าวกล้า ระยะข้าวแต่ก็ ทำลายได้ทั้งที่ใบทั้งที่ลำต้น แล้วก็ระยะออกรวงข้าวก็จะคอรวงหัก นะครับนี่ก็โรคไหม้ที่เขาเรียกโรคไหม้มันเป็นแผลรูปกระสวยที่ใบแล้วเป็นแล้วมันลามติดกัน นะฉายให้ดูภาพโรคใบจุดสีน้ำตาลซึ่งเกิดจากเชื้อ Helminthosporium oryzae นะครับ ภาพโรคใบขีดสีน้ำตาลก็มีอาการเป็นขีดสั้นๆนะฮะ ก็อันนี้ก็เกิดจากเชื้อ Cercospora นะครับ ก็ เป็น คือที่ฉายให้ดูเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพแล้วเวลาจะไปพูดจะได้นึกออก นะครับนอกจากนั้นก็มีโรค ถอดฝักดาบ หรือว่าโรคหลาวหรือโรคข้าวตัวผู้ ซึ่งเกิดจากเชื้อจิบเบลล่าฟูจิกุลอยที่เขาสกัดเอา มาทำเป็นฮอร์โมนจิบเบลลิก นะครับโดยนักวิชาการญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ก็ข้าวจะต้นสูงปรี๊ดเลย โรคกาบใบแห้ง นะฮะ ซึ่งเกิดจากเชื้อไรซอกโทเนียโรค กาบใบเน่า หรือว่าชายกระโปรงพอเป็นแล้วข้าวก็จะไม่ออกรวง นะคือออกรวงมาแล้วรวงก็จะโผล่ไม่สุด นะครับแล้วก็มีโรคเมล็ดด่าง ซึ่ง ด่างแตกต่างกันไปตามลักษณะของเชื้อแต่ละชนิดว่าเชื้อชนิดไหน แสดงอาการเมล็ดด่างแบบไหนอย่างไร นะครับนี่ก็ฉายภาพให้ดู แล้วก็มีโรค ที่เกิดจากแบคทีเรีย คือโรค กาบใบแห้ง นะโรคใบขีดโปร่งแสง นะโรคไวรัสก็มีโรคใบสีส้ม โรคใบหงิก หรือว่าโรคจู ซึ่งก็เกิดจากไวรัสเหมือนกัน โรคใบสีแสด นะโรคหูด นะครับรวมไปจนกระทั่งถึงท้ายที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของ ไส้เดือนฝอยศัตรูพืช สำหรับคนที่ปลูกข้าว ที่เป็นลักษณะข้าวไร่แต่ถ้าข้าวที่น้ำขังเนี่ยไส้เดือนฝอยมันอยู่ไม่ได้ ก็ฉายภาพให้ดูแบบเร็วๆเพราะว่าเวลาที่เหลือมันจะ ไม่พอเพียง ก่อนหน้านั้นก็ฉายภาพให้ดูว่าปัญหาในการปลูกข้าวก็คือคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าว ไม่ได้มาตรฐานเป็นเมล็ดพันธุ์ที่กลาย หรือบางครั้งการใช้เมล็ดพันธุ์มากเกินไป การที่ข้าวขาดธาตุอาหารอื่นๆเพราะเราใส่ไปเฉพาะปุ๋ย NPK นะก็ชี้ให้ดูแล้วก็บอกว่าแนวทางในการที่จะเปลี่ยน นาข้าวให้เป็นโรงงานปุ๋ยนั้นเป็นอย่างไร ก็ จบ ครึ่งวันแรก นะที่ครึ่งวันของวันที่24ที่ไปบรรยาย ก็น่าประทับใจว่า พี่น้องที่ไปนั่งฟังผมพูด2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอาการคุยกันจอกแจ๊กจอกแจ๊ไม่มีอะ มีแต่ความตั้งใจช่วงหนึ่งในภาคบ่าย ผมเห็นพิธีกรเขาถามบอก อยากให้อาจารย์บ้วนมาบรรยายอีกไหม ก็เห็นยกมือกันพลึบเลย นะครับอันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องชาวนาทางกาฬสินธุ์ นะฮะและหลังจากรับประทานอาหารนะครับโอ้ผมก็เห็นพี่น้องเกษตรกรก็ไปรับประทานข้าวกล่องที่เป็นกล่องพลาสติกมีหลายช่องนะมีอาหารเรียบร้อยเลยเพื่อความสะดวกในระหว่างที่อยู่ในห้อง นะฮะเขาก็ มีถุงกระดาษ ในถุงกระดาษนั้นก็มี น้ำ1 ขวด แล้วก็มีนม1กล่อง ให้กับผู้ที่ ร่วม ในการประชุมในครั้งนี้ นะครับพูดง่ายๆว่าไปแล้วมีแต่ได้กับได้นะครับและผมจะคุยให้ฟังว่าในภาคบ่ายนั้น มีการเสวนากันด้วยหัวข้ออะไรอย่างไรนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร